เป็นเวลา1 ปีเต็มๆ ที่พวกเราไม่ได้ออกเดินทาง เพื่อจะได้พบเจอกับเรื่องราวและทำตามความฝัน มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน มันทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงของการผันเปลี่ยนฤดูกาล นั่นทำให้รู้ว่าบางอย่างไม่อาจจะกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ผมจึงปรารถนาที่จะให้การเดินทางครั้งนี้ ได้บันทึกอยู่ในความทรงจำของใครคนหนึ่ง ตลอดไป
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ
พี่อาร์ตไม่ได้มาสุพรรณนานยังพี่
มาที่เนี่ยนะสุพรรณนะ น่าจะ10 ปีได้ตอนนั้นน่าจะมาตอน งานศพอามั้งแล้วพี่ก็ไม่ได้มาอีกเลยนานมากแล้ว ก็แต่บ้านพี่จะเลยไปอีกหน่อยนะไปสัก3-4 โลอยู่ตรงนั้นบ้านกล้วยเลยไปอีกหน่อยตรงนี้เขาเรียกว่า ตลาดเก่าศรีประจันที่เราเห็นที่เราตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
นู่นบ้านกลางนี่ศรีประจัน
<coughs> เป็น ตรงนู้นบ้านกลาง ตรงนี้คือศรีประจัน
ศรีประจัน
ฝั่งนู้นคือฝั่งวัดที่เราอยู่
ฝั่งนู้นฝั่งวัด ฝั่งนี้ก็มีวัดยางล่ะ
ครับ
มีวัดยาง
ศรีประจัน
ถ้า ศรีประจันใช่
ศรีประจันนี่อำเภอเนี่ย
เป็นตัวอำเภอ เราก็จะเห็นเข้ามากันเนี่ยก็จะเป็นบ้านเก่า อายุเท่าไหร่นะครับเยอะเนาะเป็นร้อยเนาะ
100 กว่าปีแล้ว
น่าจะร้อยน่าจะเป็นร้อยเลย
100 กว่าปีแล้ว
ตัวที่บ้าน ไอ้บ้านเรือนเนี่ย100 กว่าปีแต่ถ้าวัดเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยวัด บ้านกลางเนี่ยน่าจะ
ชาน้ำเย็นแก้วหนึ่ง
วัดบ้านกลาง
ตั้งแต่สมัย
เทป
อยุธยาเลย
เสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินทางมาเที่ยวสุพรรณบุรี ก็คือการได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนริมแม่น้ำท่าจีน ได้เห็นถึงความผูกพันของบ้านเรือนและผู้คน ที่เต็มไปด้วยความเรียบง่าย เหมือนกับการได้ย้อนไปช่วงเวลาหนึ่งที่ยังคงเป็นวันวาน และที่พิเศษมากๆ คือจังหวัดสุพรรณบุรีมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ในสมัยอยุธยา ซึ่งตั้งอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และพัฒนากลายเป็นศูนย์กลางความเชื่อความศรัทธาของผู้คน ดังเช่นวัดบ้านก่างอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจหลายแห่ง ทั้งที่เป็นโบราณสถานและร่วมสมัย ซึ่งก็มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมเคยไปตอนเด็กๆ และไม่ได้ไปมานานมากแล้ว เลยจะขอถือโอกาสนี้แวะไปที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์สักหน่อย ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ เราน่าจะได้เห็นบรรยากาศผู้คนที่เดินทางกลับบ้าน มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะเปลี่ยนไปจากเมื่อ 20 ปีที่แล้วขนาดไหน เจดีย์ยุทธหัตถีดอนเจดีย์แห่งนี้เป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นประจักษ์ในชัยชนะแห่งสงครามยุทธหัตถี ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 2135 เจดีย์สีขาวที่เราเห็นจากภายนอก ได้ถูกสร้างขึ้นครอบเจดีย์องค์เดิม ซึ่งเหลือเพียงส่วนฐานและซากปรักหักพัง โดยกรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะ และมีการจำลองเจดีย์ที่มีสภาพสมบูรณ์ รวมทั้งจัดนิทรรศการสำหรับนักท่องเที่ยว และผู้ที่สนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ได้เข้ามาศึกษาเรื่องราวในอดีตของที่แห่งนี้ แม้ว่าบรรยากาศจะต่างจากตอนมาเที่ยวงานประจำปี แต่ก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปดูงานแสดงแสงสีเสียงในอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน และในช่วงสุดท้ายของเส้นทางเดินรอบๆองค์เจดีย์ ก็ทำให้ผมนึกถึงคำที่เคยกล่าวไว้ว่า พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว อีกหนึ่งสถานที่ที่เวลาไปเที่ยวแล้วเรามักจะหาข้อมูล นั่นก็คือร้านกาแฟบรรยากาศดีๆสำหรับแวะเติมพลังระหว่างทาง โดยวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับนาทีคาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆใต้ต้นไม้ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางจากอำเภอดอนเจดีย์ไปอำเภอด่านช้าง รับรองว่าเพื่อนๆที่ชอบกาแฟและงานศิลปะจะต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอน
ก็วันนี้อยู่ที่นาทีคาเฟ่นะครับพี่
ครับ
พอ ผมมาเข้ามาที่นาทีคาเฟ่อยากรู้ว่าที่นี่เปิดมา ได้กี่ปีแล้วครับพี่เปิดมานานหรือยังครับที่ร้านแห่งนี้
เออร้านนี้ทำมาประมาณ8-9 ปีครับ
8-9 ปีนะครับพี่
ใช่ทำปลูกต้นไม้ ทำมาหลายอย่างทำโฮมสเตย์ ทำมาแกลเลอรี่อย่างเดียวที่ไม่มีร้านกาแฟอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำมาหลายอย่างครับเปลี่ยนมาหลายอย่าง ใช่
ตลอดระยะเวลา 8 ปี
แต่ว่า แต่ว่าไอ้นี่ไอ้เออร้านเนี่ย
เปลี่ยนมาตลอด
เพิ่งมีความรู้ทางด้านกาแฟ เพิ่งมาทำเมื่อ2-3 ปีที่แล้วแต่ว่าเปิดร้านจริงๆเนี่ย ปีครึ่ง
ปีครึ่งใช่ไหมครับพี่
ใช่
พูดง่ายว่าตลอด8 ปีที่ผ่านมานาทีก็คือเปลี่ยนไปหลายแบบมากๆทั้งแกลเลอรี่ทั้งในส่วนของ
ใช่ ใช่
สวนที่เป็นต้นไม้เปล่าๆที่เริ่มจากต้นไม้มาจนมาถึงร้านคาเฟ่ที่เห็นกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้พี่แตงมีแนวความคิดยังไงในการตกแต่งนาทีคาเฟ่ให้มันออกมาเป็น
อืม
แบบนี้ครับพี่
อยากเออผมอยากให้มีร้าน แบบนี้ในสุพรรณครับ อยากให้มีร้านที่เป็นแบบเหมือนเป็นที่พักอะ แล้วเราก็เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำ แบบว่าคุณภาพตามที่เราต้องการอะ ให้กับลูกค้าที่มาพักที่เนี่ย ใช่แล้วชอบต้นไม้มากก็เลยใช้เป็น concept เออไม่ใช่ concept เออก็เลย ทำร้านแบบเนี้ยอยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย
เริ่มจากต้นไม้อย่างที่พี่บอกมันถึงเป็นระยะเวลามา8
ใช่
ปี9 ปีจนถึงมาเริ่มเมื่อพร้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับแต่ไอการตกแต่งร้านเนี่ยมันเป็นแบบตกตะกอนแบบว่า จะมีอะไรก็ใช้ ใช่ลูกค้าเอาไม้มาให้ก็ใช้แผ่นนี้แผ่นนี้ลูกค้าเอามาให้ก็ใช้
ก็ใช้ <laughs> ที่เราเห็นเลยก็คือ
ใช่ชอบ
มาเยี่ยมมาหากันแวะมาก็ใช้
ใช่ครับชอบชอบอะไรที่มันแบบ พุ่งเข้ามาหาเราเป็น destiny อ่ะ
ครับ
ใช่ชอบพรหมลิขิตมากกว่า
เรา ให้ความสำคัญกับสิ่งพวกนี้เลยเนาะพี่เนาะพวกสิ่งนี้เข้ามา
ใช่ มันอาจจะไม่เข้ากันแต่ว่า ใช้ได้
แต่นอกจาก เครื่องดื่มที่ผมชิมแล้วอร่อยแน่นอนแต่ผมเห็นครับพี่แตงที่นาทีคาเฟ่ที่นี่จะมีงานศิลปะด้วยงานอาร์ตเล็กๆอันนี้ฝีมือของพี่แตงเองเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับเป็นงานที่ผมเขียนเอง อันนี้ก็เคยขายมาที่นี่เหมือนกันตอนที่ยังไม่ได้ทำร้านกาแฟก็เปิดอันนี้อย่างเดียวแต่ลูกค้าเขาแบบต้องการอะไรดื่มบ้างอะไรเงี้ย ใช่ก็เลยไปเรียนรู้มาเรื่องกาแฟมาเสิร์ฟเพิ่ม
เรื่องกาแฟ ก็แสดงว่าจากงานศิลปะก็ต่อยอดได้ไปให้พี่แตงได้ทำอย่างอื่นไปด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ผมเห็น อย่างนี้พี่แตงปล่อยให้ลูกค้าได้อุดหนุนด้วยใช่ไหมครับงานศิลปะ
ใช่
อันนี้
ขายด้วยครับ <laughs> ขายทุกชิ้นขายทุกชิ้นโปสการ์ดขายทุกชิ้นครับ
ขายด้วยแล้วครับพี่ ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งพี่แตงครับพี่ตัว ผนังตัวนี้อันนี้ คือปล่อยให้เขียนเลอะๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับมันหมายถึงยังไงครับพี่ตัง
ใช่ครับ อันนี้ให้ลูกค้าเขียนได้เลยครับคือไปเห็นร้านหนึ่งที่เชียงใหม่มั้ง บาร์คอฟฟี่หรือบีอาร์ตหรืออะไรนี่แหละเห็นเขาทำแล้วน่าสนใจมากเลยเราอยากให้มีพื้นที่ สำหรับบุคคลอื่นสำหรับคนอื่นน่ะชีวิตอื่นน่ะให้มาเขียนข้อความหรือเขียนภาพบ้าง ใช่ แล้ว คนทั่วไปหรือว่าคนที่ผ่านมาลูกค้าจะได้ดูชีวิตอื่นด้วยว่ามันน่าสนใจหรือมี
เอาเป็นยังไงน่าสนใจไหน
ความทุกข์หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักดี
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมคงต้องขอทิ้งข้อความหรือว่าทิ้งเรื่องราวไว้กับร้านนาทีของพี่แตงสักหน่อยแล้วกันนะครับพี่
ได้เลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แตงที่มานั่งคุยกันสนุกมากๆครับแล้วก็ในร้านบรรยากาศดีมากๆนะครับ
ครับ
มีโอกาสคงจะได้มาอีกถ้าใครที่แวะมาที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับอย่าลืมแวะมาที่นาทีคาเฟ่ที่นี่ไม่ใช่มีแค่คาเฟ่อย่างเดียวผมเห็นว่ามีแหล่งโบราณคดีด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็จะมีแหล่งโบราณคดีหลายที่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แตงมากๆนะครับเจ้าของร้านนาทีคาเฟ่ที่มาพูดคุยกับ View Point Way ในวันนี้แล้วก็มาแบ่งปันเรื่องดีๆเกี่ยวกับคาเฟ่เล็กแห่งนี้คาเฟ่ต้นไม้บ้านต้นไม้ที่นี่ร่มรื่นแล้วก็ ลองมาเที่ยวลองมาชิมที่นาทีคาเฟ่แห่งนี้ดูครับ วันนี้ขอบคุณพี่แตงมากครับ
ครับโอเคครับ
แสงแดดของดวงอาทิตย์ยามเที่ยงในฤดูร้อนเป็นสัญญาณบอกให้เราออกเดินทางต่อไปยังจุดหมายของวันนี้ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของโหน่งและท็อปโดยอยู่ระหว่างเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติพุเตยพอดีและเราก็เดินทางมาถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆม่อนเล่าให้เราฟังว่าที่นี่ค่อยๆถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่พ่อย้ายมาเป็นครูที่อำเภอด่านช้าง เราจึงเห็นสิ่งของต่างๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวรวมถึงจุดชมวิวที่ถูกจัดวางไว้อย่างพอดี นั่นทำให้เราเข้าใจขึ้นมาได้บ้างว่าบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยความเข้าใจถึงธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวจะสามารถเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เท่าที่รู้มาแก๊งนี้เขาไม่ได้เจอกันมานานมากดังนั้นค่ำคืนนี้คงเต็มไปด้วยการพูดคุยและเสียงหัวเราะ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในมุมเงียบๆระหว่างที่สายลมเย็นๆได้พัดเคลื่อนผ่านจากทิวเขาด้านหลังไปสู่เบื้องล่าง และในตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจุดหมายในการเดินทางคราวนี้จะมีฤดูกาลแบบไหนรอพวกเราอยู่กันแน่เพราะมันไม่เหมือนกับค่ำคืนในหน้าร้อนที่ผมเคยผ่านมาเลยจริงๆหลังจากตื่นขึ้นมาในตอนเช้าผมคิดว่าเมื่อคืนคงเป็นช่วงเวลาที่ดีและมีค่ามากๆต่อสายสัมพันธ์ของการได้เป็นเพื่อนกัน เราคงไม่อาจเข้าใจถึงรูปแบบความสัมพันธ์ที่มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้ได้หมด แต่สำหรับคำว่าเพื่อนแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจได้ง่ายและมีเยอะมากที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราแล้วแหละ คงต้องบอกลาช่วงเวลาสั้นๆ ของการได้กลับมาเจอเพื่อนเกอเพื่อนเก่า เพื่อออกเดินทางไปยังจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ และถึงแม้ว่ารถได้เคลื่อนที่ออกไปตามเส้นทางแล้วก็ตาม แต่ในใจก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และหวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง วิวสองข้างทางตั้งแต่เดินทางเข้าสู่อำเภอด่านช้าง ได้เปลี่ยนจากท้องนาที่เราคุ้นชิน กลายเป็นวิวภูเขาสูงต่ำสลับกันไป นั่นก็เพราะว่าอุทยานแห่งชาติพุเตย จุดหมายในการเดินทางนั้น เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่มีรอยต่อระหว่างจังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดอุทัยธานี หรือจะเรียกได้ว่าที่นี่เป็นป่าด่านหน้าของผืนป่ามรดกโลกห้วยขาแข้ง และผืนป่าฝั่งตะวันตกอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง เราขับรถต่อจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติพุเตยอีกประมาณ 5 กิโลเมตร มุ่งหน้าเข้าไปตามเส้นทางถนนลูกรัง ที่มีต้นไผ่ดัดโค้งเป็นร่มเงาไปตลอดทาง เพื่อไปยังจุดเครื่องบินสายการบินลาวด้าแอร์ตก เมื่อปีพ.ศ. 2534 ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติพุเตย จริงๆแล้วผมมีความต้องการอยากเดินทางแบบออฟโรดมากๆ เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราได้ลองดูนี้เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆไหม และเส้นทางเล็กๆแห่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ให้เก็บสะสม เพื่อที่เราจะสามารถเดินทางไปยังอีกหลากหลายจุดหมายปลายทางตามที่ใจต้องการ ป่าแต่ละแห่งจะมีรูปแบบที่ต่างกันออกไป ตามแต่ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ เช่นเดียวกับเส้นทางมากมายที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้จากบรรยากาศของป่าไผ่ และถนนดินแดงเล็กๆแห่งนี้ นั่นคือจุดมุ่งหมายของเส้นทางแห่งนี้ ที่ได้นำผู้สูญเสียกลับไปสู่ครอบครัว เหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนั้น มีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น 223 ราย และจุดนี้เป็นจุดที่รวบรวมชิ้นส่วนของเครื่องบินได้มากที่สุด เรากลับออกมาตามเส้นทางเดิม และมุ่งหน้าบนถนนดินแดงอีกเส้นหนึ่ง เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางจริงๆในทริปนี้ นั่นคือหมู่บ้านตะเพินขี้ ภายในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติพุเตยที่ 3 กับความตั้งใจที่จะเดินขึ้นไปยอดเขาเทวดา ยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเขาเทวดา ลานกางเต็นท์นั้นมีทั้งของอุทยานและของชาวบ้านอยู่ 4-5 ที่ ซึ่งพวกเราขับรถเลยเข้ามาจนสุดทาง ก็เจอกับเนินเขาเงียบๆ ชื่อว่าไร่อองจุงมู เรารู้สึกชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าได้มองเห็นเขาเทวดาในมุมที่ยิ่งใหญ่ดี รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็พร้อมที่จะเดินเท้าเป็นระยะทาง 900 เมตร ขึ้นยอดเขาในวันพรุ่งนี้ หมู่บ้านเล็กๆภายในผืนป่าพุเตยแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ซึ่งคำว่าตะเพินขี้นั้นหมายถึงสถานที่อันเป็นต้นน้ำ ซึ่งชาวบ้านที่นี่จะมีวิถีชีวิตเรียบง่าย รวมทั้งความเชื่อและความเคารพที่มีต่อผืนป่าและเขาเทวดา แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ อย่างที่พี่ขั้วเจ้าของไร่ได้เล่าให้เราฟัง เมื่อกลับขึ้นมาที่แคมป์อีกครั้ง ธรรมชาติก็ได้เผยให้เห็นช่วงเวลาของมนต์สะกด และช่วยทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาตลอดการเดินทาง และนำพาให้เราอยากจะขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขา เพื่อมองดูการพัดเปลี่ยนไปของฤดูกาลที่จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ด้วยตาของเราเอง ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัดพายุที่มีออกไป แต่ไม่ได้พัด แค่ลมผ่านไป แต่เอาเธอไป จากฉันด้วยรู้หรือเปล่า